ไม่ไม่รู้ว่าเพราะด้วยด้วยอะไรค่ะอาจจะได้ที่เราแบบดูแลตัวเองด้วยอันนี้อันนี้แบบคิดเองอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการทานการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็ก็น่าจะทำให้มีภูมิคุ้มกันโชคด้วยบาปบุญอะไร
ค่ะ
อันนั้นจริงๆตอนที่กักตัวมันลุ้นไหมว่ามันจะติดไหมมันจะอะไรไหมใจเสียไหมยังไง
ต่างๆ ก็ลุ้นอ่ะก็คือแบบทุกคนก็เห็นเหมือนเป็นแบบ ในขนาดในบ้านอะไรเงี้ยเราก็พยายามกันทุกคนออกไปเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราแบบอันตรายแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะกลัวกลัวไปติดคุณแม่อะไรเงี้ยมากกว่าก็แบบแม่ออกไป แม่อยู่ไกลไกลๆนะอะไรเงี้ย
สำหรับแต้วมันถือเป็นช่วงเวลาที่แย่ขนาดไหนอะคะ
เครียดหรืออะไร
มันแย่
ในเอ่อคือเรายังไม่ได้แบบเป็นผู้ใหญ่หมายถึงว่าอายุเยอะมากแล้วก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเราก็เลยคิดว่าถึงเราเป็นอ่ะก็รักษาแล้วก็หายได้
อ่า
อาจจะต้องขอบคุณคุณเฟรมที่เขาได้มีประสบการณ์เป็นรุ่นพี่มาก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
ก็คือปรึกษากัน
ก็เลยก็เลยทำให้แบบโอเคเรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นจริงๆเราก็ยังมีคนที่ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วเขาก็หายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออเราไม่ได้ห่วงตัวเองเท่าไหร่แล้วก็สภาพจิตใจก็ก็โอเคเลยก็ก็มีเวลาให้กับตัวเองทำนู่นทำนี่เยอะไปหมด
อ่าหลายหลายคน หลายคนรู้สึกว่าแต้วเนี่ยคือแบบภูมิภูมิคุ้มกันแบบแน่นหนามากยังไงก็แบบเฮ้ยรอดมาตลอด
แบบเหมือนรอดทุกครั้งเพราะเป็นเหมือน
รอดทุกครั้ง
ทุกครั้งเลย
เหมือนเขาทำ list มาว่าเป็นคนที่
ต้องขอทำอะไรต้องเคาะเดี๋ยว
เออ เออ
โอ๊ย
ว้า
<laughs>
บอกเขาบอกว่าเหมือนเหมือนแบบ
เออ
โดนกักตัวเยอะที่สุดโดนตรวจ่เยอะที่สุดเลย
ใช แต่ก็แต่ก็รอดทุกครั้งเลย
แต่ก็รอดมาทุกครั้ง
คิดว่าเพราะอะไรแต้ว
จริงๆมันที่ครั้งที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่เฉียดเฉียดมากกว่าอย่างเฟรมก็ไม่นับเพราะแต้วไม่เจอเฟรมเลยเพียงแต่ว่าเป็น
อืม
เข้ามาเลย
อ่า
<laughs> ก็แบบเหมือนมีความแบบเกี่ยวข้องกันเฉยๆอะไรเงี้ยเลยอาจจะดูเยอะแต่จริงๆที่ซีเรียสน่าจะเป็นครั้งล่าสุดมากกว่า
อ่า
แต้วให้พระไหมคะ
ค่ะ
ไม่พลาด
ไม่ได้ห้อยค่ะ
อ่า
เออ
ค่ะแต่ก็ไหว้
แต่คนทำแต่คนทำของบูชาแล้วนะ
เออ
ยกให้เราเป็นฉายาเป็นมาแบบคนรอดโควิดอะไรประมาณนี้
เจ้าแม่นาคีวีรสตรีรอดโควิดจะทำเหรียญให้ด้วย
อ่า
ดีค่ะก็ออกกำลังกายแบบแต้วค่ะจะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดี
อ่า อ่า
เห็นไหมคะที่บอกว่าจะเอาเลือดแต้วไปทำวัคซีนโควิด
โอ้ยตายแล้วอย่าเลยค่ะ
มีคนแซว อ่า
อย่าเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ในในในช่วงเวลานั้นมันก็ดราม่าเยอะเกิดขึ้นกับเราเหมือนกันเป็นไงบ้างคะช่วงนั้น
ช่วงนั้นเหรอคะอะไรบ้างอะเออก็ ก็มันก็แต้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่มันก็เข้ามาแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงที่เราทำไม่ว่าจะสิ่งที่ควรหรือไม่ควรเราก็ต้องรับ เขาเรียกอะไรผลลัพธ์ของการกระทำเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันให้มันแก้ไขสถานการณ์แต่ละอย่างของเราไปในแต่ละจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้แบบรู้สึกว่ากดดันตัวเองหรืออะไรค่ะ
การใช้ชีวิตช่วงนั้นมันต้องระวัดระวังพิเศษเป็นไหมครับเพราะว่าแบบคนจับตามองตลอดเวลา
ก็ค่อนข้างนิดนึงค่ะก็ก็เราก็จะรู้สึกว่าเออมันมันจับตามากกว่าเมื่อก่อน อาจจะด้วยอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องก็ต้องแบบจะทำอะไรจะโพสต์อะไรจะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องแบบคิดหน้าคิดหลังก่อน
ซึ่งแต้วก็ถ่ายทอดทุกอย่างลงโซเชียลทั้งหมดเรื่อย
รับมือได้
คือ
วิธีดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ดี
ใช่ค่ะก็ก็ ก็เหมือนเราก็แชร์คือสำหรับโซเชียลของเรามันเหมือนการที่เราเออแชร์ไลฟ์สไตล์แล้วก็แบบว่าเหมือนกับเหมือนเป็นไดอารี่ของเราที่ที่เรา public ให้คนอื่นเห็นแต่มันก็มีบางจุดที่เราไม่ได้ให้คนอื่นเห็นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็นไดอารี่ที่เราอยากจะอยากจะเก็บไว้
อ่า อ่า
แล้วก็แล้วก็แชร์ moment ดีๆให้คนอื่นได้เห็น
ๆถือว่าเป็นคนเล่นโซเชียลมากขึ้นไหมแต้วพอช่วง
อ่า
โอ้ยเล่นมากอยู่แล้วอ่ะมากมาก
โควิด <laughs>
มากจนแบบพยายามต้องหาวิธีลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรอถือว่าติดโซเชียลเลยอย่างนี้หรอ
อ่า
ไม่ติดหรอ
เออ
ติด
ใช่ปะมันก็ติด
ติด เออ
เออ
อะคือคือคือทุกคนเหมือนแบบมีข้ออ้างในการที่จะอยู่กับมันอะไม่ว่าจะแบบอะไรเอ้ยทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบจริงๆมันก็ไม่ขนาดนั้นซึ่งแต่ว่าซึ่งแต่ว่าการหา
อ่า
balance ตรงตรงเนี้ยว่าเราจะทำยังไงให้เราแบบไม่ไม่เป็นทาสมันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็น่าจะเป็นอีก
อ่าแสดง
challenge ค่ะ
แต่ว่าเราแอบรู้ตัวนะว่าเฮ้ยติดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่
ใช่ก็ค่อนข้างติดค่ะ
เออ อ่าก็อาจจะ social detox ใช่ไหม
ใช่ คือมันมันเหมือนมันก็มันยังเป็นก้ำกึ่งเพราะว่ามันก็คือเหมือนอาชีพเราด้วยส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก็หา
เออ อ่า
balance ยากเหมือนกัน
อย่างด้วยความที่ข่าวดราม่าต่างๆมันก็เกิดมาจากการที่เราเล่นโซเชียลด้วย
อืม
ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะก็ก็เนี่ยแหละค่ะก็มันก็เป็นบทเรียนของเราใช่
แต่มันโควิดก็ยังหวานนะคะส่งถึงหน้าบ้านกำลังใจถึงหน้าบ้าน
อ่า
เออ
ก็ถ้าไม่โพสต์ก็ไม่เห็นเนาะแต่มันเป็น
อ่า
มันก็เป็นแบบเขาเรียกอะไร moment ดีๆที่เราอยากบอกแล้วอยากเป็นไดอารี่ที่เราอยากเก็บความทรงจำไว้เพราะว่าบางทีผ่านไปหลายๆปีเราอาจจะลืมก็ได้อะไรเงี้ยเราก็ย้อนกลับมาดูได้อะไรเงี้ย
เขาดูแลดีขนาดไหนคะ
มาเออมาส่งข้างส่ง
ก็ดีนะคะคุณแม่ที่บ้านก็ดูแลดี
อ้าว
ทุกคนเป็นห่วงตอนนั้นเพราะว่า
เออ
อ่า
ก็เอาจริงๆคุณแม่ก็คิดว่าไม่รอดแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยขนาดแม่แบบคือแม่ไม่กล้าพูดตอนนั้นแม่มาพูดทีหลังว่าแม่ว่าไม่รอดแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอผ่านไปก็มาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
แล้วตัวตัวพี่เราเครียดยังไงไหม
อะไรนะคะ
ตัวนายเขาเครียดไหมเขาลุ้นไปกับเรายังไงบ้าง
คุณนายเขาเครียดไหม
ก็ลุ้นค่ะก็แบบเหมือนก็ไปตรวจพาไปตรวจแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่เป็น drive thru อย่างเงี้ยใช่ค่ะก็ก็ก็เหมือนก็คอยให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เหมือนพยายามวิเคราะห์กันแล้วแหละคิดว่าไม่น่าหรอกอะไร
วันไหนน่าจะ
อ่า
อย่างเงี้ยใช่
อ่าล่าสุดฉลองครบรอบสิบ
ล่าสุด สิบ
สิบเดือน
เดือน
เดือน อ่า
ค่ะก็
หลายเรื่อง
อ่ะ
ก็ค่ะเดี๋ยวนี้เวลามันผ่านไปเร็วอะก็เลยต้องนับบ่อยๆหน่อย
อ่า
เอ
อ่า
หวานขนาดไหน
อ
แต่คนบอกว่า anniversary นี่ใช้กับหนึ่งปีหรือเปล่าแต่เรานี่คือ
ครับวันนั้น
เรานับเป็นเดือนเรานับเป็นเดือน
หลายๆเออเดือนเลย
คือในความรู้สึกเรารู้สึกว่าแบบ เราชีวิตเราก็แบบเราก็ อยู่กับตรงเนี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมี
อืม
เดือนไหนอีกหรือเปล่าเราก็ happy วันนี้เราก็แชร์วันนี้แค่เนี้ยไม่ได้คิดอะไร
แล้ววันนั้นไปทำอะไรกันเป็นพิเศษไหมครับแบบดินเนอร์หรืออะไร
อ๋อก็ทานข้าวกับเพื่อนๆหลายๆคนค่ะ
แต่ว่าเขามีมีของขวัญไหมมีของขวัญอะไรให้กันไหมมีของขวัญ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
หรือว่าเราครบหนึ่งปีครับจะได้มี
ไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยว
อีกสองเดือน
เดี๋ยวต้องดูก่อน
คือเหมือนทุกเดือนจะต้องนัดมาแบบฉลองกันมาเจอกันอะไรอย่างนี้เพื่อจะได้แบบมีเวลาด้วยกันอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ไม่เชิงไม่ได้ตกลงกันขนาดนั้น เพียงแต่ว่าแบบก็แค่ remind ว่าเอ้ยสิบเดือนแล้วนะ
สิบเอ็ดเดือนเดือนที่สิบเอ็ดต้องมีใช่ไหมคะ
อาจจะไม่มีก็ได้ค่ะไม่รู้ค่ะไม่รู้
รอปีรอปีรอปีหนึ่งเลยรวบยอด
อืมก็ได้นะก็เป็นไอเดียที่ดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะแบบความรักที่ผ่านมาดูแล take care ดูแลเราเป็นยังไง
ก็ดีนะคะก็เหมือนก็ ดูแลกันหมายถึงว่าก็ถามไถ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราหวานไหมคะคู่เรา
ก็ไม่มั้งคะ
แต่ถือว่ามากนะคะ
เหรอ
หลายคนแซวว่าแบบ
เขาบอกว่าเราเป็นคนข้างรักคนหนึ่งเลย
คลั่งรัก
คลั่งรัก
ก็คนหนึ่งก็แบบว่ายังมีคนอื่นอีก
คือไม่คือคือไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันคลั่งขนาดนั้นเนาะ
ก็รักก็มีไว้ข้างค่ะ
อ๋อ
ไม่งั้นจะ
เห็นเห็นไปออกรายการ
โอ๊ย
ก้อยได้ดีแบบเรียกเขาว่าที่รักเลย
ก็มีหลายคนเรียกเนาะมันก็เป็นช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแหละก็ เดี๋ยว
ช่วงโปร
ขออนุญาตถามว่ามันก็มีบางคอมเมนต์
เออได้เห็น
เวลาที่เราลงรูปหวานมาแล้วมันจะมีชาวเน็ตมาแซะมาอะไรบ้างเรารับมือกับมันยังไงบ้าง
ก็อ่านนะก็ก็ บางทีก็เหมือนเขาก็คอยเตือนเรานะอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออแต่ว่าเราก็คอย weight แหละ เพราะว่าคือคนรอบรอบตัวก็เขาก็เป็นห่วงไม่ว่าจะแบบคนในอินเทอร์เน็ตหรือว่าที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต้วรู้ว่าแต้วแบบ เออทำอะไรอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต้วก็แต้วก็อ่านนะแต่ว่าแต้วก็ไม่ได้แบบเออเอามา take อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนบางบางทีก็ สะกิดเตือนเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายคนเห็นแบบแต้วโดนหลายรอบเนี้ยคิดจะจะรวบรวมหรือว่าให้จัดหนักเลยทีเดียวเหมือนฟ้องเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยคิดไหม
ฟ้องร้องอะไรดำเนินคดีอะไร
เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่ว่ามันเหมือนกับ อืมแต่ว่ามันก็เป็นโซเชียลโซเชียลที่แบบมันก็หนีไม่ได้กับกับการจะไปเหมือนกับ แก้ไขหรือว่าไปบอกให้ใครทำไม่ทำอะไร ทุกคนแล้วก็มีสิทธิ์อ่ะตราบใดที่มันยังไม่ได้มีมาตรการหรือกฎหมายอะไรมาแล้วมันไม่ได้แบบทำร้ายใครเราจัดการที่ตัวเราเองดีกว่าในเรื่องความคิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ น่าจะ happy ที่สุด
จะมองว่ามันแรงไปไหมกับกับคำพูดของคนในโซเชียล
ก็ค่อนข้างค่ะหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบ มันก็ ก็ดูเหมือนคนใจร้ายนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เราก็รู้สึกว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้
หลายๆอย่างหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยแต้ว strong กับพวกเรื่องอย่างเงี้ยมาก
เออเพราะต้าเป็นคนเดียวที่ไม่คิดจะจัดการอะไรเลย
เออเพราะส่วนใหญ่เราจะแบบ เออเราจะผ่านมันไปได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือคืออย่างที่บอกคือเหมือนเรารู้ว่าเราเราทำอะไรเรามีเป้าหมายในชีวิตอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแบบเราโฟกัสกับตรงนั้นคือถ้าเราจะสนใจคำพูดทุกคน แบบยิ่งอะไรที่เหมือนบั่นทอนกำลังใจเราการใช้ชีวิตเราแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เลือกที่จะไม่ไม่ไม่แบบอืมไม่ไปเทคตรงนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่ามันเสียเวลาไหมกับการที่แบบไปจัดการกับคนโซเชียลอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้สึกว่าเสียเวลาอะไรเพราะว่าก็แค่แบบ scroll ผ่านไปแค่นั้นเอง
อ่า
แต้วแต่เหมือนล่าสุดก็ลงรูปกล้ามหน้าท้องแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์แซะเราเราเห็นด้วยไหมคะ
ก็เห็นนะคะก็เห็นค่ะคือแต่ว่ามันมันเป็นเรื่องการแบบ เอ่อวิพากษ์วิจารณ์บูลลี่อะไรคือมันหนีไม่ได้อยู่แล้วอ่ะแบบคือเราจะไปต่อสู้อะไรยังไงคือนี่มันก็ตัวเราอ่ะแล้วเราก็ ทำวันทำตลอดทุกทุกอย่างออกกำลังกายมาเพื่อให้เป็นตัวเราในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีคนที่จะไม่ชอบเราเราก็จะไปทำอะไรได้อ่ะเราก็เราก็เป็นของเราแบบเนี้ย
อ่า แสดงว่าแต้วก็เออแต้วก็มองว่าการเห็นเขาเรียกว่าอะไรชอบตัวเองอะเห็นคุณค่าในตัวเองมัน
มันก็
คือถึงแบบ
สำคัญกว่า อ่า
ถึงวันนี้แต้วไม่ออกกำลังกายแต้วอ้วน
อ่า
อืม
อ่า
ก็มีคนพูดอยู่ดีว่าอ้วน
อ่า
หรือว่าแต้วผอมกว่านี้มันก็มีคนเนี่ยมันไม่ไม่มีมาตรฐานอะไรที่จะมาแบบ
อืมอืม
บอกว่าอะไรคือดีที่สุดสำหรับทุกคนเพราะฉะนั้นเราแบบไม่สามารถจะแบบ เป็นทุกอย่างให้ทุกคนได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็แค่เรารู้สึกภูมิใจในตัวเราวันนี้แล้วก็เป็นตัวเราในวันนี้ที่เรามีเป้าหมายที่ดีเพื่อคนที่เรารัก ที่ครอบครัวของเราคนรอบๆข้างเรามีมีเอ่อ มีความรู้สึกดีๆให้คนรอบๆข้างเราแล้วก็เราได้รับเอ่อความรู้สึกดีๆเหล่านี้กลับมาก็แค่นั้นก็พอแล้วอะ
มันก็เป็นคนที่อ่านคอมเมนต์ต่างๆด้วยเยอะเหมือนกัน
ก็อ่านแต่ก็แต่ก็อยากรู้ว่าอืมคนเดี๋ยวนี้เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
มีความหนวกหูบ้างไหม พอเราอ่านแบบแต่ละอันอย่างเงี้ยมีแบบแบบมีไม่มีไหมความรู้สึก
ค่ะ มีบ้างมีบ้างก็ต้องมีบ้างเราก็จะแบบแต่ว่าก็หายมันไม่ได้อะไรก็จะแบบว่าเหมือนติดติดตลกมากกว่าแบบโอ้โห
ปล่อยผ่าน อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยเหรอไปไกลถึงขนาดนี้เลย
ใช่ใช่แต่ว่า อืมเป็นแบบนั้นมากกว่าค่ะ